กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายพ้อกันเช่นเคยกับช่อง Phongneng Channel มื้อนี้ป้อหน่อยก็พาพี่น้อง เอฟ ซี มารับชมบรรยากาศข้าวเขียวๆงามๆพี่น้องกะมาอัปเดตราคาข้าวเปลือกเจ้าหอมมะลิข้าวแห้งความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์พี่น้องเป็นข้าวเก่าปี หกหกทับหกเจ็ด พี่น้องแล้วก็มาเป็นข้าวเจ้านาปรังพี่น้องข้าวเจ้าหอมมะลิข้าวแห้งความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ราคาสูงขนาดพี่น้องพุ่งขึ้นสูงพี่น้องเกษตรกร เอฟ ซี ท่านใดยังมีข้าวเปลือกที่อยู่ยุ้งฉางช่วงนี้เหมาะแฮงพี่น้องเอามาขายได้เลยเพราะราคาดีขนาดในรอบหลายๆปีราคาพุ่งแฮงสูงแฮงพี่น้องกะก่อนจะมาอัปเดตราคาข้าวเปลือกกันกะพี่ป้อหน่อยก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องพี่น้อง เอฟ ซี ที่อยู่เชียงรายที่ประสบภัยน้ำท่วมอยู่ป้อหน่อยก็เป็นกำลังใจให้ช่วงนี้ก็พี่น้องทางหนองคายประสบภัยน้ำท่วมน้ำโขงหนุนพี่น้องพายุเข้าทางหนองคายอีกแล้วพี่น้องเอ้ยป้อหน่อยก็เป็นกำลังใจให้ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี สู้ๆเฮ็ดจั่งใดได้พี่น้องภัยพิบัติมาเข้าเรื่องเลยพี่น้องมาอัปเดตข้าวเปลือกเจ้าข้าวเปลือกเจ้านาปรังพี่น้องความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์จังหวัดนครสวรรค์พี่น้องราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเป็นข้าวเปลือกข้าวเจ้าแห้งแห้งพี่น้องข้าวนาปรังเด้อพี่น้องจังหวัดพิจิตร หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาทกำแพงเพชร หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทจังหวัดพิษณุโลก หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทสุพรรณบุรี หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทมาที่จังหวัดสุโขทัย หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทเพชรบูรณ์ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทอยุธยาราคาปรับลดจากสัปดาห์ที่แล้วพี่น้อง หนึ่งหมื่นหกร้อย ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย บาทชัยนาทก็ปรับลดลงคือกันพี่น้อง หนึ่งหมื่นหกร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทอุทัยธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทจังหวัดฉะเชิงเทรา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทจังหวัดอุตรดิตถ์ หนึ่งหมื่น หกร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทพี่น้อง ปราจีนกะราคาลดลงจากสัปดาห์ที่แล้วพี่น้อง หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท ลพบุรี หนึ่งหมื่นห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท นครนายกกับปรับลดลงจากสัปดาห์ที่แล้วคือกันพี่น้อง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ปทุมธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท นครปฐม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทก็ปรับลงจากสัปดาห์ที่แล้วคือกันพี่น้อง ส่วนจังหวัดอ่างทอง หนึ่งหมื่นสี่ร้อย ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย บาทพี่น้อง สิงห์บุรีก็ปรับลงจากสัปดาห์ที่แล้ว หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท ราชบุรี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท ส่วนจังหวัดกาญจนบุรี หนึ่งหมื่นสองพัน บาท เป็นข้าวเปลือกเจ้านาปรังพี่น้อง ความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พี่น้อง มาที่ข้าวเจ้าหอมมะลิ ข้าวเปลือกเจ้าหอมมะลิ ข้าวเก่าหน้าปี หกหกทับหกเจ็ด พี่น้อง ราคาพุ่งถึง หมื่นเจ็ดพัน เลยพี่น้อง เริ่มต้นที่จังหวัดสุรินทร์พี่น้อง รับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท นครราชสีมารับซื้อที่ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาท อุบลราชธานีรับซื้อที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ศรีสะเกษ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทพี่น้อง บุรีรัมย์ปรับขึ้นจากสัปดาห์ที่แล้ว หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทพี่น้อง ส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นหกพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท มหาสารคาม หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ส่วนจังหวัดยโสธร หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท จังหวัดชัยภูมิ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทพี่น้อง นี่เป็นข้าวเปลือกเจ้าหอมมะลิ ความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นข้าวเก่าเด้อพี่น้อง พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่มีข้าวอยู่ยุ้งฉางกะเอามาไว้ก็เอาไปขายได้ เพราะราคาช่วงนี้ดีแฮงพี่น้อง ดีกว่าหลายๆปีเลยพี่น้อง มาที่ข้าวหอมมะลิ ชนิดสีได้ต้นขาว สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ พี่น้อง อำนาจเจริญ หนึ่งหมื่นหกพัน ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท นครพนม หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท สกลนคร หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อย บาท กาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อย บาท ขอนแก่น หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท อุดรธานี หนึ่งหมื่น สี่พันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย บาท หนองบัวลำพู หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อย บาท หนองคายที่ประสบปัญหาน้ำท่วมอยู่ตอนนี้เพิ่นก็ยังรับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทพี่น้อง มุกดาหาร หนึ่งหมื่นหกพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท นี่เป็นข้าวเจ้าหอมมะลิ ปี หกหกทับหกเจ็ด เป็นข้าวเก่าเด้อพี่น้อง ราคาค่อนข้างสูงอยู่ เพราะว่าพี่น้องเกษตรกรมีข้าวก็เริ่มเอาไปขายเลยเด้อพี่น้องเด้อที่เก็บไว้ เริ่มขายตอนนี้ได้เลยพี่น้อง ราคาพุ่งแฮงพี่น้อง มาที่ข้าวหอมปทุม ข้าวเปลือกเจ้าหอมปทุมพี่น้อง ข้าวนาปรังปีหกเจ็ดพี่น้อง ลพบุรี หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท สุพรรณบุรี ราคารับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย บาท ชัยนาทราคารับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาท สิงห์บุรี หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย บาท ราชบุรี หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย บาท ปทุมธานี หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท นครนายก หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาทพี่น้อง มาที่ข้าวเหนียวเม็ดยาวนาปีเป็นข้าวเก่าความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปีการผลิต หกหกทับหกเจ็ด พี่น้อง จังหวัดขอนแก่นรับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท สกลนครรับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาท กาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นสี่พัน ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาท อุบลราชธานีรับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท มหาสารคามรับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดชัยภูมิรับซื้อที่ หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาท หนองบัวลำพู หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย บาท ส่วนจังหวัดมุกดาหารรับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทพี่น้อง ข้าวเปลือกข้าวเหนียวเม็ดคะพี่น้อง นครพนมรับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท อำนาจเจริญรับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท มาที่ข้าวนาปรังข้าวเหนียวเม็ดยาวข้าวนาปรังปีหกเจ็ดพี่น้อง ขอนแก่นรับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท อุดรธานีรับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองร้อย หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทพี่น้อง ปรับลงจากสัปดาห์ที่แล้วอยู่พี่น้อง ข้าวเปลือกเม็ดคะนาปรังหกเจ็ดพี่น้อง อุดรธานีปรับลดลงจากสัปดาห์ที่แล้วพี่น้อง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท สกลนคร หนึ่งหมื่นสองพัน บาทพี่น้อง นี่เป็นข้าวแห้งความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีทั้งข้าวนาปรัง แล้วก็ข้าวนาปี เป็นข้าวเก่าพี่น้อง แล้วก็ช่วงนี้ก็หลายๆจังหวัดประสบภัยน้ำท่วม ฝนก็เริ่มทยอยตกแล้ว ทางบ้านพ่อหน่อยก็ฝนตกสองมื้อสองคืนพี่น้อง ก็พอได้มีน้ำให้ได้หว่านปุ๋ยอยู่พี่น้อง ส่วนหลายๆอำเภอของจังหวัดสุรินทร์ บ่ว่าเป็นอำเภอปราสาทก็ยังยังบ่ทันมีน้ำอยู่พี่น้อง ทางอำเภอปราสาทพี่น้องเกษตรกรก็เห็นโพสต์คอมเมนต์มาว่าทางปราสาทฝนบ่มีมาเลย ส่วนพ่อหน่อยอยู่ทางอำเภอเมืองฝนก็ตกแล้วพี่น้อง ก็ถือว่าพอได้น้ำได้ท่าได้หว่านได้ปุ๋ยอยู่พี่น้อง จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ฝนฟ้าบ่ทั่วกัน ส่วนพี่น้องทางหนองคายก็เจอภัยน้ำท่วมพายุเข้าพี่น้อง พ่อหน่อยก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้อง ที่ประสบภัยน้ำท่วมอยู่ สู้ๆ ให้น้ำลดเร็วๆ สำหรับคลิปนี้นี่พ่อหน่อยก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน สู้ๆ สำหรับพ่อหน่อยก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ พ้อกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ